งั้นก็เริ่มที่ว่าจากการไปพักก่อน เห็นอยู่ว่ามี rainbow ใน training แต่แบบทำยังไงได้อะ
さてさて、何。
นั่นไง rainbow speed ทำไมไม่มาเลยวะเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นวะ
オッケー。高速度不変の原理について議論する夢のおかげか、脳が活性化しているよ。
ไอแบบเนี้ยแหละ trap
今日の私は絶好調というやつ。
ไม่หลงกลหรอก นั่นแหละใช่ให้มาบวกการเรียนแทนแล้วแบบเพิ่มไอเนี่ยพลังอีกหน่อยนึง แล้วเนี่ยบวกอีก11ใช่ไหมก็ทะลุ250ด้วย เพิ่มพลังด้วยเผื่อว่า turn หน้ามันจะมีอะไร special
任せたまえよ。うん。こっそり試してみたいことができたぞ。トレーナー気分、
เผื่อว่ามันจะมีอะไร special
とりあえず始めてくれたま。
God แต่ที่อย่างเงี้ยมาเทกันรวมแบบ3คนได้แบบ
任せたまえよ。
ตาตา โคตรชอบเพลงนี้เลยของในเกมเนี่ย
やるからには突き詰めよう。好奇心。
มันมี stat ที่ stat ที่จะเหยียบเนี่ย เห็นไหมขาดอีก2แต้มไอ้เนี่ยขาดอีก3แต้มไอ้เนี่ยขาดอีก1แต้ม stat ที่จะเหยียบกันอยู่แบบโอ้
面白そう。
ที่จะข้ามขั้นมันเยอะ
さてさて、何をしようか。マイクロフィラメントのねじれを3回転にしてみるかい？
แต่จะกลายเป็น stat ลูกไปเลยเนี่ยพลังระเบิดเยอะกว่า speed อีก
任せたまえよ。
skill ประจำตัวจากเลเวล1 กลายเป็นเลเวล2
実にいい気分だ。昨日の実験は
ไอ interaction my body นั่น skill นั่น จากเลเวล1ขึ้นเป็นเลเวล2เมื่อกี้
今日の私はいつにも増して可能性に満ちている。
อีก2 turn เหรอ
実証してみようじゃないか。
มากองกันตรงนี้มันก็ต้องเอาสิวะ
任せたまえよ。
ตาตา ตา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  ไปรวมมาอยู่ power หมดเลย ตามนั้น
いいとも。
แต่เนี้ยไอ้แต้มนั้นอาจจะพอไหม skill point ว่าแบบพอที่จะซื้ออะไรเป็นที่เป็นประโยชน์ให้กับเขาได้บ้างไหม
この完璧な試合。
เล็งอยู่หนึ่ง แต่เนี่ยด้วยความที่ยังไม่ได้ดูไอ้สภาพสนามได้ไงว่าแบบ หรือว่า race มันระยะไหนอะไรยังไง
全身に熱。
โอซาก้าไฮจริงๆด้วย สนามฮันชิน turf สนามหญ้าระยะ 2,000 เมตรระยะกลางวิ่งวนขวาสนามอยู่ด้านใน ฤดูใบไม้ผลิสภาพอากาศแจ่มใสสภาพสนามดี
はあ、早く。
แต่เนี้ย ไอ้วนขวาก็น่าซื้อให้ เพราะแปลว่าอักเนสทากิออนถนัดแต่วนซ้าย มันจึงได้มีไอ้ skill บ้าได้ออกมาเพราะไม่งั้นคงไม่ต้องมีหรอก ก็อีกอย่างนึงก็แบบอย่างเช่นเนี่ย พวก skill ที่แบบว่าเกี่ยวกับคนที่ใช้แผนกลุ่มนำ อันเนี้ยก็น่าสน นี่ก็น่าสน Inazuma Step เนี่ยแผนสำหรับ วิ่งระยะกลาง เนี่ยก็น่าสน โอ้ยเป็นไม่ได้อยากซื้อสองแผนนะ แต่ขอตัดสินใจในเมื่อไอ้วิ่งวนขวานั่นอย่างน้อยให้เลเวลหนึ่งแล้วใช่ไหม88นี่พอปะ เอ้ยเดี๋ยว ไม่จำเป็น เราไม่ได้ไปถอยไปอยู่ขนาดระดับนั้นอยู่แล้วอะ หรือจะให้อะไรกันโกชิปอย่างเงี้ยเหรอ เพราะโกชิปมันใช้แผนหัวท้ายอะ มึงให้กูดูรายชื่อก่อนได้ไหมว่าใครเข้าแข่งมั้งอะ <laughs> กูอาจจะคิดว่าแบบแผนนี้อาจจะซื้อได้นะ นะ ลาวกับฟ้าประธานครับ ลาวกับฟ้าประธานแต้มเหลือ88แต้ม skill ที่ทำให้วิ่งวนขวาได้ดีขึ้น88แต้มเหมือนกันลด 20% ลาวกับฟ้าประธาน
この完璧な仕上がり、まさに研究の成果と言えるだろうね。
เอาเลยโอซาก้าไฮเอาให้ได้
ここは負けられない1 番人
ผมไม่แล้วล่ะเด็กคือ
気、1番アグネス・タキオ。
実力は完全に上位ですね。
มาเช็ค list กันหน่อยนะ
貫禄すら感じてしまいます。春の三冠第1戦目を制して実力を証明してほしいですね。
โอ้เราได้เกรดหนึ่งเหรอเยี่ยมเลย เอชินแฟลชหวดกลางแอร์กรุ๊ปกลุ่มนำ มาจิคเนะฟุคุคิตารุหวดกลางเมจิโร่แม็กควีนกลุ่มนำ ไดวัสกาเลตลูกมึงอะ ลูก <laughs> เดี๋ยวพอไปเห็นอย่างนี้แล้วมันก็ตลกละ แผนหนี ซูเปอร์คลีกกลุ่มนำ โทไคเทโอกลุ่มนำ ลูกสาวมึงอะ อยู่ในนั้นด้วย <laughs> อยากจะพูดจริงๆลูกสาวมึงแต่เมียกู <laughs> อ่า เกรดหนึ่งเหรอ ใครที่ได้แผ่นนี้นะ ขอร้องเราเป็นม็อบเถอะ ไม่มีตัวแซ ลูกสาวมึงอะใช้แผ่นนี้ แล้วก็ใช่คนเดียวเลยด้วย เพราะฉะนั้น
さあ出走だ。
นั่นแหละ
早春の阪神に最強自負する Uma Musume が集う。春の中長距離三冠第1弾大阪杯。3番人気はこの子です。エアグルーブ。2番人気を紹介しましょう。東海帝王。さあ今日の主役はこの Uma Musume を置いて他にいない。2冠 Uma Musume アグネス・タキオ、1番人気です。
気合十分、いい顔してますね。
各 Uma Musume ゲートに入って体勢整いました。今スタートが切られました。各 Uma Musume 揃って綺麗なスタートを切りました。
เออ
みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。
เออ ออกตัวช้าอีกแล้ว
期待通りの結果を出せるか。1番人気アグネス・タキオ、ダイワスカーレット快調に飛ばしていきます。
ING เฮ้เฮ้อย่างเงี้ยช่วยออกไปทีได้ไหมเนี่ยแบบ
さあ花に立ったのはダイワスカーレット。
ไอ้พวกออกตัวช้าตื่นสนามเนี่ย
このままリードすることができるか。先頭から大きく離されて2番手はエアグルーブ。1コーナーから、そして2コーナーへ向かっていきます。
先頭はダイワスカーレット、単身で飛ばして行きます。2番手の位置で先頭を伺うのはエアグルーブ、1馬身差アグネスタキオン、少し後ろから11番スーパークリーク並んでくる。少し離れて15番、内には8番差がなく東海帝王、3番内から行くメジロマックイーン並んでくる。向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ10馬身。順位を振り返っていきます。ダイワスカーレットまだリードをキープしています。続きましたエアグルーブ、少し後ろから15 番、少し離れてアグネスタキオン、差がなく11番スーパークリーク並んでくる。それを見るように8番、すぐに続いて
แพ้ลูกสาวตัวเอง
さて始めよう。
少し後ろから3番、差がなく東海帝王、それを見るようにエイシングフラッシュ、少し離れて13番、そのうち並んで7番、1馬身差マチカネフクキタル、後方2番手に2番、6番、現在シンガリラ、意気揚々と先頭を行きます。ダイワスカーレット、どうでしょうこの展開。
ちょっとかかり気味かもしれないです。息を入れるタイミングがあればいいですが。
第4コーナーを進んで直線へ向かう。
勝負どころ、最後の直線へとかけていきます。
最終コーナーを曲がって最初に立ち上がったのはダイワスカーレット。ダイワスカーレット、速い速い、もはや独走状態。ダイワスカーレット、先頭はダイワスカーレット、これは強い。200を通過、追いすがるアグネス・タキオン。
ระยะเนี่ยดิ โอ้ยแอร์กรุ๊ปด้วย
ダイワスカーレット、足色は衰えない。
แอร์กรุ๊ปเป็นม้าจริงก็เพศเมียเหมือนกัน
アグネス・タキオン、追いすがるダイワスカーレット、今ゴールイン。ダイワスカーレット、春の中距離最強 Uma Musume の称号を見事に獲得しました。2着にはアグネス・タキオン、3着はエアグルーブ。
ว้า แพ้ลูกสาวตัวเอง อักเนสตากิออนแพ้ลูกสาวตัวเอง
この結果、実験は成功だね。
<laughs> ว้า โอ้ยแค่แบบในสามสี่ลำตัวมาแบบที่แพ้ อันนี้เซอร์ไพรส์เหมือนกันที่แบบตอนท้ายตอนแรกนึกว่าแอร์กรูอะที่สองแล้วแล้วแบบเราอะที่สามแล้ว โอ้ยแอร์กรูที่ทำได้แบบ โอ้ แพ้ลูกสาวตัวเองแล้ว พ่อตากู ไม่เป็นไรมันก็ผ่าน objective ไปแหละเพราะต้องให้ติด1 ใน 3อันเนี้ยไม่รู้ว่ารายการไหนอ่านไม่ออก แต่อันเนี้ยน่าจะเป็นเทนโนโชใช่ไหม เทนโนโชอากิ แต่เนี้ยอ่านไม่ออก1 ใน 3อีกกี่ turn นะ5 turn เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆ
ああ、たまらなく興奮してきたよ。
โอ้
さてさて、何をしようか。マイクロフィラメントのねじれを3回転にしてみるかい？
จากเลเวล2ขึ้นมาเป็นเลเวล3แล้ว skill ประจำตัว ให้พัก ให้พักแล้วทำไมมึง
やるからには突き詰めよう。好奇心が猫を殺したとしても、可能性を無視するよりは幾分マシさ。
ส่วนกูตอนนี้อยากฆ่าใครสักคนเหมือนกัน คือไปรักษาตัวด่วน
うん、こっそり試してみたいことができたぞ。
ไม่หายอีก อย่าเพิ่งเปลี่ยน turn มีแค่3 turn โอเค
いいとも。積み重ねや繰り返しが大切なのはトレーニ
เยี่ยม เรนโบว์2อันช่วยกันนั่นแหละ
鍛錬を始めようか。
แต่เนี้ย turn สุดท้ายอ่ะ ภาวนาเลยนะให้รักษาตัวแล้วหายอ่ะ
うん、こっそり試してみたいことができたぞ。
กำจัดไอ้ condition นั้นทิ้งซะ
トレーナーくん、
ขอร้อง
とりあえず始めてくれたまえ。
yes
全身に熱を感じるよ。
นั่นแหละ condition หายเรียบร้อย
細胞のすべてが私に走れと命じているようだ。
เล่นเกมนี้มากๆหัวใจจะวาย
この完璧な。
สนามฮันชินเหมือนเดิม เทิร์ฟสนามหญ้าระยะ 2,200 เมตรระยะกลางวิ่งวนขวาสนามอยู่ด้านในฤดูใบไม้ผลิสภาพอากาศแจ่มใสสภาพสนามดี เอ้ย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 
早く
skill พวกนี้มันยังไม่จำเป็นขนาดนั้นมันเหมือนเก็บแต้มไว้ยังจะมีประโยชน์กว่าอีก ก็อีกอย่างนึงคือเนี่ย เอามาก็ได้ กดไอ้พวกที่หัวท้ายไว้
全身に熱を感じるよ。 <laughs> 細胞のすべてが私に走れと命じているようだ。
เอาเลย รายการนี้ชื่ออ่านว่าอะไรอ่ะ
ここは負けられない一番人気4 番
อิจิบังนิงกิ
アグネスタキオン。
実力は完全に上位ですね。貫禄すら感じてしまいます。最も多くのファンの夢を背負っていますから、見事グランプリ Uma Musume に輝いてほしいですね。
อัตราต่อรองเป็นอันดับหนึ่ง checklist สิ มายาโนท็อปกันแผนหนี เอชินแฟลชหวดกลาง สเปเชียลวีคกลุ่มนำ เมจิโร่แม็กควีนกลุ่มนำ อาร์กรุ๊ปหวดกลาง TM Opera O หวดกลาง เมจิโร่ไรอันหวดกลาง แค่นั้นละ แล้วกูซื้อมาทำไมแผนหัวท้ายเนี่ย มันไม่มีใครใช้เลยพวกตัวแสบอะ
さあ出走だ。
ชื่อรายการอ่านว่าอะไร
表に託されたファンの夢、思いを力に変えて走るグランプリ宝塚記念。虎視眈々と上位を狙っています。
ทาคาราสกะคิเนนอ๋ออันนั้นเลย
3番人気はエアグルーブ。この評価は少し不満か。
ทาคาราสกะคิเนน
2番人気はこの子、テイエムオペラオー。さあ今日の主役はこの Uma Musume を置いて他にいない。2冠 Uma Musume アグネス・タキオン、1番人気です。
気合十分、いい顔してますね。
ゲートイン完了、出走の準備が整いました。さあゲートが開いた。各 Uma Musume 綺麗なスタートを切りました。
誰が先頭に抜け出すか注目しましょう。
先行争いはマヤノトップガン、1番16番、期待通りの結果を出せるか。1番人気アグネス・タキオン、マヤノトップガン、快調に飛ばしていきます。さあ花に立ったのはマヤノトップガン。このままリードすることができるか。2番手の位置で先頭を伺うのは1番、3番手16番、3馬身差アグネス・タキオン、5番手7番、それを見るように18番、第1コーナー回って第2コーナー。先頭はマヤノトップガン、単身で飛ばしていきます。続きました1番、1馬身離れて16番、後ろアグネス・タキオン、後から7番、1馬身離れて12番、さらに外18番、内を回ります9番、スペシャルウィーク、並んできた。それを見るように8番、少し後ろから5番、メジロマックイーン、並んでくる。少し離れてテイエムオペラオー、2コーナー回って向こう上面。順位を振り返っていきます。先頭は相変わらずマヤノトップガン、続いて1番、2馬身差アグネス・タキオン、1馬身差7番、すぐに続いて16番、それを見るように12番、1馬身差18番、少し離れてスペシャルウィーク、さらにはメジロマックイーン、そのうち並んで9番、それを見るように8番、
さて始めよう。
その外並んでテイエムオペラオー、1馬身離れて5番、1馬身差エアグルーブ、さらにはメジロライアン、すぐに続いてエイシンフラッシュ、後方2 番手に15番、17番、最後方からのレースになりました。
เลเวล 3 แล้วนะต้องอย่าลืมว่า skill ประจำตัว ก็รอแล้ววะก็รอแล้ววะ
マヤノトップガン、先頭を進みますが、これは正解でしょうか。
マヤノトップガン、彼女の脚質には合っていますね。
まもなく第4コーナーカーブ。
ระวัง stamina ด้วยระวัง stamina ด้วย
ウマ娘たちがどう動くか目が離せません。
互いに足を止めている展開。果たして抜け出すのは誰だ。アグネス・タキオン、ここで抜け出した。さあ最終コーナーを曲がって最後の直線コースに入った。アグネス・タキオン、負けられない、負けられないぞ。アグネス・タキオン、足馬は衰えない。残り200、アグネス・タキオン、リードは2馬身、食い下がるマヤノトップガン。先頭はアグネス・タキオン、変わらない。後ろを突き放してアグネス・タキオン、ゴールイン。圧巻の走りでレースを制した。お見事。宝塚の主役を勝ち取ったのはアグネス・タキオン。
เคลียร์เลย เยี่ยม
夢を叶えた。2 着にはマヤノトップガン、3着 TM オペラオー。
สุดสุด
これが研究の成果さ。今日の私はいつにも増して可能性に満ちている。
มาจนได้เรนโบว์สตรีทกว่าจะมา ก็ต้องเอาอะแล้วแต่อาจจะต้องให้พัก
気合い入れていくよ。
เรนโบว์โผล่มาอีก
さすがの悪くない。 <laughs> 実にいい気分だ。昨日の実験はやはり。
さあ、気合い入れていくよ。
今日の私はいつにも増して
ไม่มีใครช่วยเลยเหรอการเรียน21มันไม่พอพอดิ ดูเลขผิด ทำให้พลังระเบิดทะลุ550ด้วย สตามิน่าเองก็ทะลุ300อันนี้
始めよう。
เนี่ยเห็นไหม
さすがの私も研究続きでは体力。
แทนที่จะตัดสินใจให้มันพักเรนโบว์ก็โผล่ไปอย่างเงี้ย คือไม่รู้จะเชื่อสัญชาตญาณตัวเองดีหรือเชื่อสิ่งที่ตาเห็นน่ะ เชื่อสิ่งที่ตาเห็นหรือเชื่อสิ่งที่ใจเห็น ความรู้สึกเลย
<laughs> 実にいい気分だ。昨日の実験はやはり成功だった。今なら素晴らしい成果を残せるぞ。
บาร์ก็เต็มแบบจะไม่ให้เทรนมันก็กระไรอยู่อะ power คนช่วย2คน
面白そうだ。さてさて、何をしようか。
กาเลียน
任せたまえよ。この完璧な仕上がり、まさに研究の成果と言えるだろうね。
skill ไม่ค่อยได้ปลดล็อกเท่าไหร่ ที่ซื้อได้ก็ไม่ค่อยมี ทำไม 40% off วะ เป็นเหมือนเป็นลางบอกเลยเนี่ย แล้วแบบจะให้ใช้แผนหนีเลยนะ ลดราคาสิเดี๋ยวขอดูสนามก่อน
全身に熱を。
เทนโนโชใช่ไหมเนี่ย โตเกียว เทิร์ฟสนามหญ้า 2,000 เมตร วิ่งระยะกลาง วิ่งวนซ้าย ฤดูใบไม้ร่วง สภาพอากาศแจ่มใส สภาพสนามดี
ああ、早く。
จริงๆเกมเขาก็ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นนะแต่ แผนหนีมันแรงดีนะ แต่มันเป็นเหมือนเป็นลางบอกเหตุอะ ว่าอันนี้แหละ อันนี้แหละมึงกดอันนี้ มึงกดอันนี้แบบอารมณ์แบบ ดูดิอันอื่นมันลด 10% 30% 10% อะไรอย่างเงี้ย 20% ไอ้นั่นน่ะลด 40% แบบ แล้วแต้มพอดีกับ วัดดวง เราใช้แผนหนี
この完璧な仕上がり。
ไม่บ้าก็โง่กันละกันเนี่ย ในเทโนโชเนี่ยแหละ เราใช้แผนหนี
注目の一番人気7番アグネス・タキオン。
実力は完全に上位ですね。貫禄すら感じてしまいます。中距離路線の頂点に立つ走りで
อัตราต่อรองเป็นอันดับหนึ่งอีก
秋の盾を手にしてほしいですね。
checklist เอชินแฟลชขวดกลาง ไมยาโนท็อปกันกลุ่มนำ โอกุลิแคปขวดกลาง ไดวัสกาเลตลูกสาว หนี ซุปเปอร์คลีกกลุ่มนำ Special Week กลุ่มนำ PM Opera O กลุ่มนำ อย่างนี้สินะ วัดกับลูกสาวตัวเอง ลูกสาวพ่อแต่เมียผม <laughs>
さあ出走だ。
ウマ娘たちが追い求める一条の盾、鍛えた足を武器に行く栄光への道、天皇賞秋。3番人気にはマヤノトップガン、2番人気を紹介しましょう。スペシャルウィーク、スタンドに押しかけたファンの期待を一身に背負って二冠ウマ娘アグネス・タキオン、1番人気です。
私が一番期待している Uma Musume、気合い入れてほしいですね。
各ウマ娘ゲートに入って体勢整いました。スタートです。各馬娘綺麗なスタートを切りました。
みんな集中してましたね。好レースが期待できそうです。
先行争いはアグネス・タキオ、ダイワスカーレット16番、これから第2コーナーへかかっていきます。ダイワスカーレット先頭に立ちました。2番手の位置で先頭を伺うのはアグネス・タキオ。2馬身3馬身開いて16番、内を回ってマヤノトップガン。スペシャルウィーク落ち着かない様子。向こう上面に入って先頭からしんがりまでおよそ14馬身。ダイワスカーレット快調に飛ばして行きます。先頭はダイワスカーレット、単身で飛ばして行きます。続きましたアグネス・タキオ、1馬身差16番、そしてその後方にはマヤノトップガン、5番手に3番、その外並んでスペシャルウィーク、内から内からスーパーフリーク、外目をついてテイエムオペラオー、内にはエイシングフラッシュ、その後からオグリーキャップ、さらに4番、その外並んで15番、1馬身離れて11番、外から外から9番、少し離れて6番、そしてその外を回って13番、後方2番手に14番、最後方5番ダイワスカーレット、先頭を進みますが、これは正解でしょうか。
แข่งกับลูกสาวตัวเอง ฮะ
ダイワスカーレット、彼女の脚質には合っていますね。
大欅を越え4コーナーへ、勝負は最後の直線に持ち越された。まだ1馬身以上の差があるぞ。ここから捉えることができるのか。アグネス・タキオン、前を狙っているぞ。さあ誰が最初に仕掛けるのか。アグネス・タキオン、2番手につけ様子を見守る。最後のコーナー、最初に立ち上がったのはダイワスカーレット。並びかけてきたのはアグネス・タキオン、400を切りました。ダイワスカーレット、アグネス・タキオン、競り合ってゆくアグネス・タキオン、ここで抜け出した。リードを開いていくアグネス・タキオン、200を通過。アグネス・タキオン、突き放すアグネス・タキオン、逃げる逃げるアグネス・タキオン、譲らない。ほぼ同時にゴールイン。アグネス・タキオン、わずかに体勢有利か。やったぞアグネス・タキオン。並みいる強豪をねじ伏せ、今天皇賞秋を制覇した。2着にはスペシャルウィーク、3着に入ったのはマヤノトップガン。
สกิล สกิล มายาโนทอปกันสอดขึ้นมาตรงกลาง ไอ้เหี้ย yes ลางมันมาแต่ สกิลนั้นลดราคา โน่
これが研究の成果さ。
อาริมาคิเนน ใช่ไหม
うん、
เมื่อกี้ที่เห็นน่ะ
こっそり試してみたいことができたぞ。トレーナー君、とりあえず始めてくれたまえ。
ไฮโย